มีคอมเมนต์ใช่ไหมครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับรูปรูปหนึ่งอะฮะเขาบอกว่าผู้หญิงที่กล้าใส่ชุดเดียวกับชมพู่อารยา
อ๋อ
เอออะไรอ่ะ
แน่นอนครับคุณวู้ดดี้คือต้องบอกว่า
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นแจ็คเล่าดิ
ใครที่ใส่ชุดใครที่ใส่ชุดเดียวกับคุณชมพู่อารยานะฮะก็คือจะตายทุกคน และผมเนี่ยจะให้คุณวู้ดดี้ดูแล้วก็วิเคราะห์นิดนึงว่า
อ่ะ
อืม
เขารอดหรือเปล่านะครับนี่นะฮะเป็นชุดที่พี่ชมพู่อารยาใส่นะครับผม
นี่คือที่ชมพู่ใส่
และเป็นข่าว
อืม
จ้ะ
เมื่อวานนี้นะฮะ
อืม
และอีกคนหนึ่งเนี่ยที่เขาใส่ตามคุณชมพู่อารยาเนี่ยเขารอดหรือเปล่าคุณวดอครับดูฮะ
อืม
ไหนไหนนี่ยังเป็นชมพู่
อ่ะมา
อ่
เอ้
อ่า
านี่ครับคุณป้าศูนย์
ย
คุณ <coughs> จะเรียกว่าใส่ตามเนี่ยก็ไม่ใช่
แปดหกไปไงคุณ เออ
คือชุดนี้เป็นชุดของพี่หนุ่ม
ครับคุณหนุ่มคอสตูม
พี่หนุ่มเขาเป็นดีไซเนอร์
อ่า
ก็คือแบรนด์ทอน ที โอเอช
อื
เอ็น เนี่ยนะคะ
ม
เข้าไปดูใน
อืม
ไอ จี ได้ แล้วเราก็เป็นลูกค้าเขาอยู่สม่ำเสมอแล้วพี่พี่หนุ่มเป็นสไตลิสต์ของตื่นมาคุยด้วย
ใช
ครับ
ก็เพิ่งได้รู้เพราะมาทำตื่นมาคุยเนี่ยว่าว่าพี่หนุ่มเป็นสไตลิสต์ที่นี่แล้วก็ทำแบรนด์ทอน
่
แล้วเราชอบเสื้อผ้าเขาเราก็อุดหนุนมั่งยืมมั่งอุดหนุนมั่งยืมมั่งไปอย่างนี้
เออ
วันหนึ่งวันใดพี่หนุ่มบอกว่าเขามีคอลเลกชันใหม่ ให้อ้นเลือกหนึ่งในชุดในคอลเลกชันเขาเนี่ย
อืม
เออ
ฮะ
แล้วเราก็เลือกชุดนี้ แล้ว
เออ
อืม
อยู่ดีๆก็นี่ก็มาจับ match กันอย่างนี้เราก็งงไง
แล้วใครใส่ก่อนใครใส่ก่อน
ชมพู่ใส่ก่อนไปชาติหนึ่งแล้วไง
คุณวดอครับรอดไหมฮะชุดนี้คุณวดอครับ
เออ
โอ้ย
บดอพูดสิ
รอดขอบอกว่ารอดอยู่แล้วเราชอบเราชอบอ้นใส่มากกว่าอีก
ชอบอ้นแต่งหญิงเหรอ
ชมพู่ใส่ ชมพู่ใส่เรารู้สึกว่าก็ก็เป็นก็ก็เนียบเนียบใส่ชมพู่แต่อ้นใส่มันดู
อ๋อ
fresh นะมันดูแบบมีชีวิตชีมันเป็นคนละแบบอย่างนี้ดีกว่า
การโพ
กระดก
เออ
สด้วยแหละการโพ
นี่ ถ้า
โอนเงินสิโอน
สอย่างงี้
ถ้าเรา
เงิน
อืม
ถ้าพวกเราไม่อวยกันเองแล้วและแล้วกลับไปเมืองไทยแล้วใครจะคุยกับเราในรายการเช้า
เออก็ถูกมามีว่าไงอ่ะอ้นแต่งหญิงโอเคไหมอ่ะนานๆจะแต่งหญิง
เออเออ โอเค โอเคก็ดูคุณดูแก่ปกติ
เออ ดูแก่ปกติ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พูดเล่น
มี
อ้าว
พูดเล่น
ครับ
ดูสดใสแหมอ้นเขาใส่ชุดไหนเขาก็สามารถทำให้ชุดนั้นน่ะสวยสะ
เออ
ใช
พรึงได้
่
เออวันนี้ก็กลับมาเป็นพี่อ้วนที่ไทยเหมือนเดิมแล้ว
นะ
<laughs>
<laughs> เพราะหลักๆเราจะชอบแต่งแบบแบบเท่ๆไง
ใช่แต่ผมชอบพี่เวลาใส่ชุดขาวนะมันดูสวยเลย
เอาพลิกสอพลอขึ้นมาพลิกสอพลอ
ไม่จริงๆไม่ได้สอพอชอบชอบเวลา
เออ
เรา
จ้าจ้า
ชมก็
ชอบอ้นเวลาเวลาอ้นแบบใส่ชุดชุดหญิงหญิงแบบนี้มากกว่ามากกว่า
เออ
อ๋อ
ใส่กางเกงว่าสมัยก่อนในวงการจะนึกถึงอ้นก็ต้องนึกถึงพวกเสื้อกั๊กกางเกงใช่ป่ะรัดรูปอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ เออสูตรสูตรสูตรอืม
ชอบ ชอบชอบเวลาออกตื่นมาคุยแล้วใส่เดรสจริงๆจะบอกว่าที่บ้านวู้ดดี้อ่ะก็ฝากชมด้วยว่าอ้นอ่ะดูสวย
จ้ะ คุณแม่แน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวคุณพ่อพูดสิ
อื ม
เอาไม่ไม่ใช่แม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านชอบ
เอาแม่บ้าน
แม่บ้านเหรอแม่บ้านชอบเหรอ
นึกว่าคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณนะคะ
พ่อ พ่อแม่ก็ชอบอ้นแล้วก็ธัญญาธัญญาวันนี้แดงเชียวสวยมากเลย
เออ
สีแดงแรงฤทธิ์นี่ไง
ใช่ จะถูกจะ
ครับผม
อ่ะ
แพงก็แดงไว้ก่อนนะคะคุณวดอ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
คลิปรายการจบแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดคลิปเด็ดๆ อัปเดตแบบ real time กดนี่เลยค่ะ subscribe รับรองไม่ผิดหวังค่ะ กดเลย